Crypto Top Trend สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอัปเดตข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะวันนี้ตลาดก็ยังคงแดงต่อเนื่องนะครับก็ถือว่าแดงแรงมากเลยเลยทำให้หลายๆคนนี่ตกใจ Luna Classic ตอนนี้ก็บวกขึ้นมาแล้วประมาณ 2% เนาะก็คือบวกเพียงแค่ตัวเดียวในตลาดเท่านั้นนะครับนอกนั้นเนี่ยคือไม่มีอะไรบวกเลย SOL IN JSAN Gala AVX Shiba Ethereum Bitcoin ก็ร่วงกันยับยับนะครับแล้วก็ตอนนี้ Bitcoin ไปที่ 61,000 แล้วนะแล้วก็ร่วงลงไปต่ำสุดประมาณ 60,500 นะครับก็ถือว่าโอ้โห ลงมาหนักมากๆเลยจากที่นักวิเคราะห์เขาคาดกันว่าถ้าเกิดลงมา 63,000 เนี่ยมันจะพุ่งขึ้นไปแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าแนวโน้มขาลงของเขายังไม่จบนะครับแต่ก็มีแรงซื้อดีๆกลับขึ้นไปตอนนี้อยู่ที่ 61,000 ก็คือว่าตอนนี้ใครๆคงที่จะออกจากตลาดไปก่อนนะหรือว่าบางคนก็ stop loss ออกไปก่อนรอดูว่าเอ๊ะเขาจะกลับตัวเมื่อไหร่หรือว่ามันจะเป็นขาลงและอันนี้ก็ต้องมาดูตลาดกันอีกทีหนึ่งนะแล้ววันนี้ผมก็มีในส่วนของทั้งข่าวดีและก็ข่าวไม่ดีที่กำลังจะเกิดขึ้นเนาะแต่ส่วนใหญ่แล้วข่าวไม่ดีกำลังจะเกิดขึ้นเยอะมากเลยนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะเพราะอะไรนะครับเพราะว่าทุกๆครั้งเพื่อนๆเคยได้ยินคำนี้ไว้ว่าทันทีที่ตลาดคริปโตเนี่ยเกิดข่าวดีออกมาให้ทำการรีบขายแต่ว่าเกิดข่าวร้ายเข้ามาให้ทำการรีบซื้อคือว่าตอนนี้นะครับโลกคริปโตกำลังเกิดข่าวร้ายเข้ามาแบบมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Luna Bitcoin Ethereum หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับว่า Bitcoin จะลงตลาดมีแล้ว Bitcoin มาจบแค่นี้นะครับตลาดกระทิงจบแล้วรอบนี้จะร่วงไปถึงประมาณ 50,000 หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเกิดขึ้นมาแต่ทุกๆครั้งที่เราได้ยินข่าวร้ายแบบนั้นนะครับนั่นหมายความว่าจุดต่ำสุดของเขาเนี่ยมาถึงแล้วหรือเปล่าหลังจากนี้จะเป็นแนวโน้มขาขึ้นแล้วพอเราได้ยินข่าวดีอีกเนี่ยอาจจะเป็นจุดที่เราต้องขายแล้วหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของข่าวแรกเลยเนาะอันนี้เดี๋ยวผมขอเล่นตัว Luna Classic ก่อนนะเพราะวันนี้ก็มีข่าวที่ไม่ดีออกมาพอสมควรนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับมาถึงในส่วนของตัวกระดานเทรดตัว BTCTurk นะครับที่ใหญ่ที่สุดในตุรกีเนาะแจ้งผู้ใช้ว่าจะเพิกถอนตัว Luna Classic นะครับหลังจากที่มีการแฮ็กเนาะซึ่งเขาก็ได้ส่งอีเมลหรืออะไรก็แต่นะไปกับผู้ใช้ที่มีเหรียญ Luna Classic ที่ อยู่ในกระดานเทรดของเขานะเขาบอกว่าจะมีการประกาศการเพิกถอนเมื่อเวลา 15 นาฬิกานะครับซึ่งเขาบอกว่าเขาได้ติดต่อผู้ซื้อหรือว่าผู้ที่เกี่ยวข้องแล้วก็เทรดเดอร์ที่มีตัว Luna Classic ไว้ในตัวแล้วนะครับก็คือได้ส่งอีเมลไปแต่ว่าถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ใช้กระดานนี้ก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าตัวกระดานตัว BTCTurk เนี่ยก็คือเป็นกระดานของตุรกีนะก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากแต่ว่าใหญ่ที่สุดในประเทศเหมือนกับประเทศไทยก็มีตัว Bitkub มีตัว Bitazza อะไรอย่างนี้นะครับซึ่งตัวยอดคงเหลือที่ผู้ใช้มีก็ไม่ได้สูญหายไปไหนนะครับเขาก็จะคืนให้เนาะแล้วก็สามารถที่จะย้ายในส่วนของตัวกระเป๋าเงินไปไว้ยังกระดานเทรดอื่นๆหรือว่าที่แลกเปลี่ยนอื่นๆได้นะครับแต่สิ่งนี้เองครับก็เป็นที่ตั้งคำถามว่าเมื่อไหร่นะครับตัว BTCTurk นี่ที่เขาทำการปิดการซื้อการขายหรือว่าการฝากการถอนตัวเหรียญตัว Luna Classic เมื่อไหร่เขาทำการเปิดสักทีเมื่อเขาทำการเปิดนะครับทุกคนจะได้ถอนเหรียญออกมาแต่พูดมาแบบนี้ก็ ไม่มีประโยชน์นะแล้วก็ทำไมถึงเป็น Luna Classic ครับมี 10 สกุลเงินนะครับที่ถูกถอดที่ถูกแฮ็กแต่ว่าตัวนี้นะครับกลับกลายเป็นว่าถูกถอดออกไป ซึ่งเขาก็ไม่ได้ถอดทั้งหมดนะก็ถอดเฉพาะบางตัว แล้วทีนี้ก็มาถึงคำถามว่าเฮ้ยโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเหรียญไหนถูกแฮ็กจากกระดานโดยที่ไม่ได้ถูก rug pull จากนักพัฒนาหรือตัวเจ้าเหรียญเองเนี่ย อันนั้นน่ะกระดานเทรดจะต้องซื้อเข้ามาเพื่อชดเชยส่วนของเปอร์เซ็นต์ที่มันลดลงไปสมมติว่าถูกแฮ็กไปแล้วทำให้เหรียญร่วงมา 5%กระดานเทรดก็ต้องซื้อกลับขึ้นไปให้อยู่ราคาเดิม 5%ถูกไหมครับ อย่างเช่นที่ในส่วนของ Binance Coinbase OKX หรือว่า Bybit อะไรพวกนี้ที่เขามีเวลาที่ กระดานเทรดหรืออะไรพวกนี้โดนแฮ็กโดยปกตินะที่เราเจอถูกไหมครับกระดานเทรดเนี่ยจะต้องแสดงความรับผิดชอบแล้วก็ทำการซื้อขึ้นไป อย่างเช่นที่เมื่อก่อนหน้านี้ที่ตัว FTX ล่มสลายตัว Luna ล่มสลายเนี่ยจนถึงขั้นตัว CZ ออกมานะครับเปิดตัวโครงการที่เรียกว่า Proof of Reserve เพื่อให้มั่นใจว่ากระดานเทรดเนี่ยมีเงินทุนเพียงพอที่จะป้องกันในส่วนของการล่มสลายหรือว่าการแฮกอะไรเงี้ยสมมติว่ากระดานเทรดเนี่ยมีคนเทรดทั้งหมดนะครับประมาณ 10,000 ล้านถูกไหมครับโอเค กระดานเทรดก็ต้องมีสำรองอยู่เท่ากับ 10,000 ล้าน ถ้าเกิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นมา สามารถที่จะคืนเงินหรือว่าทำการชดใช้ให้กับผู้ที่เสียหายได้ หรืออาจจะมีมากกว่าหมื่นล้านก็ได้อาจจะเป็น 15,000 ล้านอะไรเงี้ยครับซึ่งตัว Proof of Reserve เนี่ยก็สำคัญถ้าเกิดว่าใครไปดูกระดานแต่กระดานก็จะมีบางกระดานครับที่มีตัว Proof of Reserve อะไรแบบนี้ซึ่งเขาก็จะบอกเลยว่ามี Bitcoin อยู่เท่าไหร่นะครับ Ethereum เท่าไหร่ตัวชิบะลูน่าอะไรเนี่ยเหรียญต่างๆเนี่ยมีตัว Proof of Reserve เขาเนี่ยมีจำนวนเหรียญอยู่เท่าไหร่ สมมุติว่าตัวลูน่ามีคนเทรดในตัวBinance เนี่ยประมาณหมื่นล้านอย่างเงี้ยดู Binance เนี่ยเขาก็จะมีตัวลูน่าประมาณหมื่นล้าน หรือว่า 15,000 ล้านเนี่ยเพื่อที่จะรองรับอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ทีนี้ครับนอกจากตัว BTCTurk เนี่ยจะไม่ได้ทำการซื้อตัว Luna Classic เข้าไปเพื่อที่เรียกราคาคืนแล้วกลับกลายเป็นว่าเพิกถอนอีกอันนี้ก็เป็นที่น่าสังเกตสำหรับโอ้โห developer แล้วก็ทนายหลายๆ คนกำลังจับจ้องเลยครับว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น แต่มันไม่ใช่เรื่องแปลกนะเพราะว่าตัว Bitcoin หรือว่าคริปโตเนี่ยมันไม่ได้ถูกมีกฎหมายอะไรมารองรับก็เลยที่จะไม่สามารถไปบังคับเขาหรือทำอะไรแบบนั้นได้นะครับโดยปกติแล้วการที่กระดานเทรดมีเงินทุนสำรองหรือเรียกว่า Proof of Reserve เนี่ยเอาไว้ซื้อเหรียญอะไรต่างๆ ที่มันร่วงกลับคืนมาเนี่ยอันนั้นคือเขาเป็นระบบการจัดการแบบของเขาเองนะซึ่งกระดานที่ดีๆอันดับ 1 อันดับ 2 อันดับ 3 top 10เนี่ยคือเขามีพวกนั้นอยู่แล้ว แต่ อันนี้ไม่มีนะครับก็ถือว่าอันเนี้ยก็ข่าวที่ถูกเพิกถอนออกมาครับว่าจะเพิกถอนวันนี้เนาะแต่ก็Luna Classic กลับบวกมาแทน อันนี้ก็เป็นอะไรที่แปลกกันนะพอมีข่าวดีลงนะครับแต่พอมีข่าวไม่ดีกลับขึ้น อันนี้ก็ถือว่าเป็นที่สังเกตนะ ซึ่งนะครับตอนนี้นะครับนักสืบคริปโตหรือว่าคนที่เขาสืบในส่วนของการแฮ็กคริปโตเนี่ยที่แบบเก่งๆเลยนะ อันนี้ผมจำชื่อเขาไม่ได้นะ จริงๆเขามีชื่อเมื่อแต่ว่าชื่อ Twitter ก็คือว่าตัว NB นะครับ อันนี้ NB Crypto เนาะซึ่งเขาก็ไปดูแล้วว่าเขาก็ตั้งข้อสังเกตเหมือนที่ผมตั้งเหมือนกันว่าคือตัว AVAX นะครับที่แฮกเกอร์ได้ทำการขโมยไปหรือว่าทำการแฮ็กไปแล้วโอนไปยังตัว Coinbase แล้วก็ Tron เนี่ยประมาณ 1.96 ล้าน AVX หรือเป็นเงินประมาณ 54.2 ล้านเนี่ยมันตรงกันกับตัว TFL นะครับที่ทำการเผาหรือว่าโอนออกไปประมาณ 1.97 เห็นอะไรไหมครับ AVX ตัว TFL 1.97 แต่ตัวในส่วนของแฮกเกอร์ที่ออกไป 1.96 ต่างกันแค่ 1.96 กับ 1.97 คือต่างกันนิดเดียวนะครับนิดเดียวจริงๆ อันนี้คนก็เลยบอกเฮ้ยมันเป็นเรื่องบังเอิญอีกแล้วที่มันบังเอิญบังเอิญจริงๆนะบังเอิญหลายอย่างซะเหลือเกิน แต่ทีนี้ก็มีคนไปบอกว่าเอ้ยจริงๆแล้วกระเป๋าเงินที่มันมีเงินอยู่ในนั้นน่ะมันไม่ได้รับการเคลื่อนไหวมาเลยตลอดเวลา 10 วันที่ผ่านมา ซึ่งสิ่งนี้ครับก็มีคนไปตอบว่าไม่จำเป็นนะครับที่จะมีการเคลื่อนไหวตลอด 10 วันที่ผ่านมาหรือไม่มีอันเนี้ยถ้าเกิดว่าคุณมีความสัมพันธ์ที่ดีหรือว่าคุณมีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรอยู่กับฝั่งกระดานเทรดหรือว่าฝั่งแฮกเกอร์เนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องเคลื่อนย้ายเงินจากบัญชีเลยเอาเงินนั้นน่ะเป็นหลักประกันสมมติว่าคุณมีเงินอยู่ในนั้นประมาณ 1.96 ล้านถูกไหมครับคุณก็ให้บัญชีนั้นหรือว่าให้ในส่วนของรหัสเข้ารหัสออกตัวนั้นไปเลยนะครับเอาเป็นตัวค้ำประกันแต่ว่ายืมเงินจากเพื่อนก่อนให้เพื่อนเราให้นาย100 101นะอันเนี้ยอยู่ในกระเป๋าแต่ว่านายอย่าเพิ่งถอนออกมาตอนนี้นะเดี๋ยวมีพิรุธนายช่วยเอาเงิน100ของนายเนี่ยทุ่มลงไปในตลาดได้ไหมให้เดี๋ยวมันลงเดี๋ยวฉันไปแทง short ไว้พอฉันไปแทง short ไว้พอนายทุ่มลงปุ๊บตลาดมัน short ปุ๊บฉันก็ได้ฉันก็แทงถูกทางใช่ไหมฉันก็ได้เงินมาเดี๋ยวฉันก็แบ่งนายด้วยนะแต่นายก็ short ไปส่วนไอ้เงินที่มันอยู่ในกระเป๋าเนี่ยนายอย่าเพิ่งออกไปตอนนี้เอาประมาณสัก6 เดือนข้างหน้า1 ปีข้างหน้าหรือ2 ปีข้างหน้านายค่อยเอาออกมาก็ได้ค่อยๆออกมาทีละนิดทีละนิดก็ได้ไม่เป็นไรอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งมันก็สามารถทำได้ซึ่งคนเขาก็มาตั้งข้อสังเกตแบบนั้นเนาะและเพราะว่าเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นครับตัวที่จะเพิ่มในส่วนของตัวขยายขนาดตัว Validator นะครับจาก 100 เป็น 130 เพื่อที่จะรองรับ Validator ของตัว Luna 2.0 หรือว่านักพัฒนาหรือว่าตัว TFL ตัว LFG นะครับที่จะกลับมารวมกับ Luna Classic นะครับ โดยที่ชุดเครื่องมือการตรวจสอบเนี่ยจะขยายเพิ่มเพื่อที่จะให้เขาเหล่านั้นกลับมาได้กลับกลายเป็นว่าข้อเสนอตัวนี้นะครับ12116ชุมชนโหวตไม่ให้ผ่านนะครับก็คือว่าไม่ต้องกลับไม่ต้องขยายมีเท่านี้เราอยู่ด้วยกันเองนี่แหละครับก็ไม่ได้รับการอนุมัติเนาะซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีไหมหนึ่งครับเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่า Validator คนที่อยู่กับเรามาตั้งแต่นู่นแหละครับตั้งแต่เริ่มต้นเลยที่เขาเป็นตัวเล็กตัวน้อยอาจที่จะไม่ได้เยอะไม่ได้ใหญ่เขาก็จะได้ยังมีรายได้อยู่นะเพราะว่าเขาก็ยังทำงานอยู่แต่ถ้าเกิดว่าเงินทุนเหล่านั้นที่มาเนี่ยเขาเป็น Validator ใหญ่ๆเนาะคนเหล่านี้ก็จะได้เงินกำไรที่มันน้อยลงดอกเบี้ยที่มันน้อยลงแล้วเขาก็อยู่ไม่ได้เขาก็ต้องออกไปนะหรือไม่เขาก็ต้องไปจับกลุ่มรวมกันหรือว่าไปอยู่กับคนที่มีคะแนนโหวตสูงๆอะไรแบบนี้ครับแต่อันนี้คือไม่ผ่านก็ถือว่าดีไปอย่างหนึ่งแต่อีกอย่างหนึ่งที่มันไม่ดีก็คือว่าเราก็จะขาดในส่วนของคนที่มีฝีมือไปอย่างนี้นะคนที่เป็นคนดีนะหมายถึงคนที่เป็นคนดีส่วนคนที่เป็นคนไม่ดีก็ไม่ได้เสียดายอะไรนะ ทีนี้มาข่าวต่อมาครับข่าวนี้ก็เป็นข่าวของตัว MT GOX อีกแล้ว โดย MT GOX เขากล่าวว่าพวกเขาเนี่ยจะเริ่มต้นนะครับชำระตัว Bitcoin Cash คืน แล้วก็ตัว Bitcoin คืนให้กับผู้เสียหายในเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้นะ อันนี้ก็ถือว่าโป๊เชเลยครับ เพื่อนๆย้อนกลับไปดูคลิปของผมได้ ทุกๆ ครั้งที่ข่าวของ MT GOX ออกมา แล้วทำให้เกิดความกลัวในตลาดตอนนั้นตลาดมันจะสวนนะครับ เหมือนกับคุณจิมเนาะที่เขาพูดอะไรมานะครับ ทุกคนก็จะทำการสวนถ้าเกิดบอกว่า Bitcoin จะลงคนเขาจะสวนขึ้น และถ้าเกิดบอกว่า Bitcoin ขึ้นเขาก็จะสวนลงอ่ะอันนี้ก็มักจะเป็นอย่างนั้นนะตัว MT ก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันนะครับ โดยในอดีตที่ผ่านมานะ แต่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นแบบนั้นต่อไปเรื่อยๆไหมแต่ถ้าเกิดว่าอ้างอิงข้อมูลในอดีตก็มันก็จะสวนทางนะครับ ทีนี้เราก็มาดูในส่วนของตัว Bitcoin นะที่นักวิเคราะห์เขาคาดการณ์เอาไว้เขาบอกว่า Bitcoin เนี่ยสอเขาขาลงเนาะนักวิเคราะห์เตือนว่ากราฟตัวของ Double Top เนี่ยอาจบีบทำให้ราคา Bitcoin นี้ร่วงลงไปสู่ 50,000 ได้เนาะโดยเมื่อเดือนมิถุนายนนะครับเขาก็ได้เปรียบเทียบในส่วนของรถไฟเหาะหรือว่าความผันผวน ความรุนแรงที่เคยเกิดขึ้นเนาะทำให้ Bitcoin เนี่ยมันไปถึงประมาณ 70,000 ในเดือนมีนาคมนะและปัจจุบันมันก็ดิ่งลงเหวประมาณ 63,000 ซึ่งตอนนี้ก็มาอยู่ที่ประมาณ 60,000 61,000แล้วนะครับก็ร่วงลงมาอย่างหนักเลยนะครับแต่ก็สาเหตุหลักๆมันก็มาจากการเทขายของเจ้ามือรายใหญ่ที่ออกจากในส่วนของตัว Spot ETF ของตัว Bitcoin นะที่มาจากตัวเยอรมนีเนาะซึ่งนอกจากฝั่งตัว ETF ของตัวเยอรมนีเทลงมาหนักๆแล้วนะครับ MT ก็ยังมาประเคนข่าวว่าจะเท Bitcoin ให้กับเจ้าหนี้หรือว่าคนที่ประสบปัญหาเมื่อก่อนนั้นนี่ครับแต่ว่ามาหลายเดือนแล้วมาหลายปีประกาศแบบนี้มาตลอดมุกของ MT GOX ก็ยังใช้ได้ทำให้ตลาดแดงได้อยู่ตลอดเนาะถึงแม้ว่าเขาจะมีเพียงแค่ 2% ของอุปทานทั้งหมดนะครับคือกระจิ้งหนึ่งของ Bitcoin เท่านั้นเองนะครับแต่ก็ประกาศแบบนี้มาเรื่อยๆผมก็เล่าข่าวนี้มาเป็นปีๆปีๆแล้วนะครับแต่ก็ไม่เคยที่จะ เกิดขึ้นจริงๆสักทีหลังจากนั้นก็ออกทำการเลื่อนยกเลิกอะไรประมาณนี้แต่ตอนนี้นะครับผู้เชี่ยวชาญเขามาบอกว่าตอนนี้ตัวของตลาดคริปโตเนี่ยกำลังผันผวนเนาะแล้วก็เขากล่าวว่า Bitcoin อาจจะมีการปรับฐานลงไประดับที่ประมาณ 50,000 หรือว่าประมาณ 45,000 ได้เลยทีเดียวถ้าเกิดว่าเราดูในส่วนของตัว Double Top นะครับอันนี้ก็จะเป็นกราฟที่เขาเห็นนะในส่วนของเส้นสีม่วงๆเนาะมันจะไปถึงตรงนั้นจริงๆหรือเปล่านะครับอันนี้เราก็ต้องมารอดูกันต่อไปเนาะแต่อย่างไรก็ตามนะครับเขาก็ยังเชื่อมั่นว่าสถานการณ์เนี่ยมันจะกลับดีขึ้นในช่วงของปีหลังๆเนาะเพราะว่าในช่วงของหลังๆปีเนี่ยมันจะมีในส่วนของการเลือกตั้งของสหรัฐแล้วก็ตัวเลข CPI ที่อาจจะทำให้ราคา Bitcoin กลับมาเป็นขาขึ้นอีกครั้งนะครับอันนี้ก็ต้องมารอดูครับว่าจะมีการปั๊มเกิดขึ้นใหญ่ๆไหมนะแต่ไม่ว่ายังไงนะครับตอนนี้นะครับอดีตหรือว่าตำนานลูกหนังอย่างโรนัลดินโญ่นะครับก็ลั่นว่าถึงเวลาแล้วที่คริปโตจะเข้าสู่กระแสหลักเนาะเพราะว่าก่อนหน้านี้ครับโรนัลดินโญ่เขาก็เป็นตำนานฟุตบอลชาวบราซิลเนาะและเขาก็ได้โพสต์ในส่วนของบนโซเชียลมีเดีย X ของเขาเป็นการส่วนตัวนะครับ โดยเขาก็แสดงข้อความความคิดเห็นของเขาว่าเขาเนี่ยทำการสนับสนุน Cryptocurrency เนาะว่าถึงเวลาแล้วนะครับที่คริปโตจะเข้าสู่กระแสหลักนะใครเห็นด้วยบ้างอันนี้ก็เป็นมาจากคนดังคนโตเนาะที่ถ้าเกิดทวิตออกมาแล้วคนก็จะเห็นเยอะๆนะอันนี้ก็อาจจะเป็นตัวหนึ่งที่อาจจะทำให้คนรู้สึกสนใจในส่วนของตัวคริปโตนะอ่ะตอนนี้มันเข้าใกล้ส่วนของสื่อกระแสหลักแล้วหรือเปล่า Bitcoin จะกลับตัวแล้วหรือเปล่าเมื่อคนดังๆออกมาพูดแบบนี้นะเดี๋ยวเราก็ต้องมารอดูกันต่อไปเนาะและก็ไม่ใช่แค่โรนัลดินโญ่นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมก็ได้รายงานข่าวไปในส่วนของตัว MicroStrategy ของเอเชียเนาะหรือว่าตัว MetaPart นะครับเขาก็ได้บอกว่าจะทำการซื้อ Bitcoin เพิ่มเข้าไปเหมือนกับตัว Michael Saylor เหมือนกันนะครับและตอนนี้เขาก็เพิ่มทุนขึ้นไปประมาณรอบที่1รอบที่2แล้วตอนนี้นะครับรอบที่3กำลังจะเกิดขึ้นเพราะว่าเขาเตรียมที่จะออกพันธบัตรแล้วก็ทำการซื้อ Bitcoin เพิ่มอีกประมาณ 1,000 ล้านเยนเพิ่มนะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะซึ่ง 1,000 ล้านเยนก็ประมาณ 6.2 ล้านดอลลาร์เพื่อระดมทุนนำเงินไปซื้อตัว Bitcoin นะอันนี้ก็เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะถามว่าทำไมถึงดีนะครับดีตรงที่ว่าจะมีเม็ดเงินไหลเข้ามาในโลกของคริปโตมากขึ้นแล้วก็ดีต่อตัว Meta Part ด้วยเพราะว่าเขาเนี่ยจะได้ราคา Bitcoin ราคาที่ถูกถึงมาหัวตอนนี้ 61,000 นะครับ 60,000 เนี่ยก็ถือว่าถูกมากๆเนาะแล้วทันทีที่ข่าวนี้ประกาศออกมาครับหุ้นของตัว Meta Part เนี่ยเขาก็พุ่งไปถึงประมาณ 11.5% นะหรือซื้อขายอยู่ที่ประมาณ 0.60 ดอลลาร์นั่นเองครับโดยตัว Meta Planet เนี่ยเขาก็ขยายตัวขึ้นมาเรื่อยๆเนาะโดยราคาหุ้นของเขาเนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ 500% ในปีนี้แล้วนะหลังจากที่เขามาจับ Bitcoin โดยก็ยิ่งทำให้ราคาหุ้นของเขาเนี่ยพุ่งขึ้นไปอีกนะ ถึงแม้ว่าตอนนี้นะครับตลาดคริปโตจะแดงเหรียญหลักๆเหรียญเอาคอยหรือว่าเหรียญมีมเนี่ยจะลงไปแรงๆแต่มีตัวหนึ่งที่สามารถต้านทานแรงขายได้แล้วก็ราคาพุ่งขึ้นไปประมาณ 7% เมื่อวันที่ผ่านมานะครับก็คือเจ้า Floki เองที่สามารถทำตัวโดดเด่นได้ท่ามกลางตลาดขาลงเป็นอย่างมากเขาแข็งแกร่งจริงๆครับลงมาก็ลงมาไม่เยอะเหมือนเจ้า Bitcoin เลยคือเอาอยู่ครับเทขายเข้ามาเท่าไหร่ก็รับได้เนาะแต่ก็มีลงมาบ้างครับเพราะว่าแรงขายมันเยอะแต่ก็ไม่ทรุดไปมากครับเพราะว่าพอมีคนเทลงมาปุ๊บดีดกลับขึ้นมาปุ๊บดีดกลับเลยแล้วก็มีลดลงมาแล้วก็มีการบวกขึ้นไปที่ประมาณ 7% เนาะเมื่อประมาณวันที่ผ่านมาอันนี้ก็มาจากในส่วนของตัว liquidity นะครับหรือว่าพื้นฐานของ Floki ไม่ว่าจะเป็นตัว Valhalla หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเกมหรืออะไรพวกนี้ก็แล้วแต่นะครับมันค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งคือ utility ของเขานี่คือเป๊ะปังจริงๆนะก็เลยทำให้เหรียญเนี้ยมีคนที่จะ ชอบมันมากนะเพราะว่าเขาประกาศตัวแล้วว่าเขาจะเป็นเหรียญมีมที่ยิ่งใหญ่แล้วก็มีการใช้งานที่มากที่สุดอันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวพิสูจน์นะว่าพื้นฐานดีนะครับมันก็สามารถไปได้นะแล้วตัว Luna Classic ก็พื้นฐานดีเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้อาจจะยังไม่ถึงเวลาของเขาเนาะอ่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการแข็งแกร่งเนาะของ Floki นะถ้าเกิดว่าใครที่ถือ Floki อยู่นะช่วงนี้ก็อาจจะเป็นช่วงที่เขาสามารถทำได้ดีกว่าเพื่อนเนาะสามารถรักษาโมเมนตัมแล้วก็รักษาตำแหน่งของตัวเองได้ดีสุดๆเลยนะครับเอาโอเคครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ